เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin dot com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ High Aura Rich เซรั่มช่วยฟื้นฟูผิวหน้าลบรอยต่างๆ ให้ดูดีขึ้น ดูแลให้กับผมที่ stream ยันเช้าแบบนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่าง บอกว่ามาจากผมลดราคาไปอีก สวัสดีคนดูทุกช่องทางครับพวกผมกันซีลอตเลฟซียี่ห้าบนหน้าจอมาแล้วนะครับแฮร์รี่เคนฟันไดดีบาร่าฟันไดวิ่งแปดเอ็ดนะ เมื่อกี้ฟันไดวิ่งแปดเอ็ดนะก็บอกเลยว่า promo ใหม่มาแล้วครับวันนี้กับ RTTK ชุด สองอ่าซีซั่นหนึ่ง Cosmetic Evo การ์ดแดง FUT Champ ก็มาให้แต่งสวยหล่อกันด้วยนะครับ ทางขวาเห็นแล้วใช่ไหมฟันไดแฮร์รี่เคนดีบาร่ามาตึงๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพลังนักเตะกันนะวันนี้ เรียกว่าแจ่มๆนะแจ่มๆกดไลค์มาจะดูเห็นเป็นซานเดียโกจีมิเนสเป็นการ์ด RTTK เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่เฟยนูดนะ วิธีทำก็ง่ายๆ แทง สาม ลูกนะความยาก semi-pro หรือ Rival ยิง สิบ ลูกนะครับ ความยากเดียวกันเอ่อยิงทั้งสองลูกขึ้นไป สี่ เกมนะครับ อย่างน้อยต้องใช้ผู้เล่นลีกฮอลแลนด์สองคนก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ชนะ แปด เกมด้วยผู้เล่นเม็กซิโก สอง คนในทีมรับไปเลยนะครับจีมิเนสซานเตียโกดู Evo ให้ด้วย ก่อนจะไปดูพลังนักเตะ เดี๋ยวผมมีเปิดรางวัลให้ด้วย รางวัลผมไม่ได้เปิดเลย Rival อ่ะอืม Evolution Power Search ก็ว่าราโรจ้า อันนี้มาใหม่ผมไม่ได้ stream วันก่อนไม่รู้มานานยัง rate ไม่เกิน เจ็ดแปด วิ่งไม่เกิน แปดสี่ บวกวิ่ง สอง บวก status มากมายอ่ะ มีติกิตาก้า มีบวกเท้าด้วยอ่ะก็เผื่อชิดอยากจะได้ Evo กลางสักคนนึงเนี่ย ก็ไปลองเช็คกันดูนะครับ เอส บี ซี วันนี้มาเต็มเลยนะทางเพราะว่าลามินยามาลมาตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วใช่ไหมครับนีโก้วิลเลียมรามินยามาลโอ้โห มาเป็นแพ็คคู่เลยวันนี้ แล้วก็เบนก็อดเฟลก็มาไปแล้วในวันพฤหัส เดี๋ยวมาคุยผมยังไม่ได้ทำนะพฤหัสผมไม่ได้ stream ไง และนี่ผมเพิ่งกลับมาจากการไปพากย์แข่ง Ragnarok Origin นะครับ เสียงผมเลยแปลกๆนะ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามพูดให้ดีที่สุดครับ <coughs> มาดูดูเบนก็อดเฟรก่อนไอตัวนี้เนี่ย compose มันน้อยนะแต่ว่ามันอัพได้เออแล้วก็ทีมชาติลิงก์ง่ายด้วย meta เซนเตอร์บวกเล่นแบ็กกันลูกหม่งก็ได้ ราคาไม่แพงผมว่าตัวเนี้ยจะทำก็ทำได้ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับใครเล่นกันโชว์หรือว่าอยากจะไฮบริดนะครับส่วนรามินยามาลเนี่ยมาดูนะครับเห็นว่าคุณต้นบอกมีแพ็คหนึ่ง coin มาด้วยอ่ารามินยามาลเท้าสามเหมือนเดิม skill move สี่ถามว่าอย่างนี้จ้าบไหมก็แอบเสียวๆอยู่ว่าเพราะว่ามันก็บวก status มาเยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูฟุตบินว่าบวกเท่าไหร่นะแต่ว่า stamina น้อยไปนิดนึง แล้วก็ ไม่ได้เพิ่มจุดเด่นอะไรอื่นอ่ะคือ เหมือนอัปเกรดพลังอย่างเดียวอะ่ะเพราะฉะนั้นน่ะใครชอบก็ทำใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เห็นว่าราคาประมาณ สองแสน ผมเนี่ยไม่ชอบเพราะว่าเท้าสามเองนะครับส่วนนีโก้วิลเลียมนีโก้วิลเลียมมีวิ่งทอง มีจรวดมีปอดโอ้โหไอเนี่ยน่าทำจัดเลยวิ่งความอึดแปดสองมีปอดอะมีถ่านไฟฉายอะจบสกอร์จะไม่ดีเท่าไหร่แต่อัพได้อัพได้ไม่เท่าไหร่วิ่งเกือบตันแล้วใส่ finisher marksman อะไรก็ได้ playstyle สวยจัดเนี่ยเล่นได้สองฝั่งด้วยแล้ว แอล เอ็ม เป็น Inside Forward พัดพัดเป็น meta แผน meta แน่นอนอะ นีโก้วิลเลียมเนี่ยถ้าจะของต้องมีอ่ะก็คือนีโก้นะครับเท้าห้า skill สี่ก็โอ้โหโคตรโหดอะนะผมว่าคือใครจะทำสักคนหนึ่งอะเลือกคนเดียวอะเลือกนีโก้วิลเลียมดีกว่าตึงจัดแต่ราคาไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูนักเตะที่มาใหม่วันนี้กันวิเคราะห์พลังแต่ผมยังไม่ได้รับรางวัล Rivals เลยผมเล่น safe safe จัดผมเล่นถึง ดี สาม ผมเล่นแล้วมัน chill อ่ะผมก็เลยขี้เกียจขึ้น ดี สอง ครับผมก็เล่นเสร็จครบแป๊บเดียวคนยิงปุ๊บคนออกคนออกครบสิบสี่ครบแต้มผมก็พอเลยหยุดเลยเพราะว่า ดี สาม มันยังง่ายอยู่นะครับผมเลยขี้เกียจไปเล่นเพิ่มก็เอารางวัลแค่นี้แหละนะ เล่นในไลฟ์แล้วมันสบายสบายอ่ะเล่นไปคุยไปเพลินๆอ่ะผมก็จะได้เจ็ดสิบห้าคูณสามสิบห้า เจ็ดสิบห้าคูณสิบห้าเงิน สี่หมื่น Team of the Week ดำ mega pack แล้วก็แปดสิบสอง player pick ก็เดี๋ยวลองมาเปิดดูว่าจะได้เข้าร่วมอะไรไหมคือผมก็อยากได้ฟันไดอืมอยากได้ฟันไดผมก็เลยมาเปิดให้คนดูทีเดียวนะครับเปิดแปดสิบสี่ player pick ก่อนเลยนะเปิดมาปึ๊บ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 เอ้า บาสโตนี่กับมาควินยอสใครแพงกว่าอุ้ยอันนี้ผมไม่รู้เลยอ่ะสองตัวนี้มันสองตัวนี้ใครแพงกว่าครับอันนี้คือเปิดสดๆเลยนะผมเลยต้องถามแล้วก็ต้องนั่งเช็คอะมาควินยอสหรอผมไม่รู้อะว่ามาควินยอสแพงไหมหมื่นเจ็ดเองเหรออันนี้มันขายได้นะรางวัลพวกนี้มันขายได้บาสโตนี่สองหมื่นสามว้าก็บาสโตนี่แล้วกันอืมน้องขวัญหวัดดีโอ๊ตบอกเอาเรื่องห้าแสนโดยประมาณ ห้าแสนไปซื้อลาเฟลเลเอาดีกว่าไม่ถ้านีโก้ห้าแสนอ่ะผมไม่ทำอยู่แล้วนะครับเปิดตัวเปิดต่อขายได้ครับขายได้นี่ขายได้ปึ๊บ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 อู้ เข้าร่วมแล้วครับพี่น้อง อันโตเนียซินวานี่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเข้าร่วมแล้วถ้าเวลาทุกคนถามว่าอุ้ยพี่อย่างเงี้ยเลือกแบบไหนดีทุกคนก็ใจเย็นๆดูราคาอย่างโมดิตมัน เจ็ดพัน เนี่ยคุณก็เลือกการ์ดพิเศษอย่าไปเลือก rate สูงเข้าใจไหมอย่างเช่นถ้าอย่างเงี้ยมัน quick sale มันเท่าไหร่ว้ายได้หกร้อยเองออกมาผิดตัวเอ้า bug ละโอเคกันช่างหัวมัน อี เอ ก็ขยัน bug ให้ผมอธิบายอะไรคนดูก็ไม่ได้โอ้โหเนี่ยเห็นไหมผมอยู่ ดี สาม ผมไฟติดจะ ดี สอง ผมยังไม่อยากขึ้นเลยอยากเล่นสบายๆอ่ะนะถามว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ที่ซูมันไม่มีติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับแต่เพลงไม่ได้เลยครับเติร์ดคนดูผมชอบส่งเพลงมาให้เพลงไม่เข้ากับเพจเลยครับเพลง rock and roll กันไปไป mega pack ครับปึ๊บอ่าไม่วออันนี้ตัวขายได้ครับมันก็ เปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดขำๆไหมถ้าขายได้ได้ตัวแพงก็ดีนะมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่กานาบี้นะข้างในก็เรือเกลือนะครับอืมพวกนี้ทุกคนก็แล้วแต่เลยนะส่วนผมเนี่ยก็คือขายหมดนะซองขายได้ผมขายเอาเงินมาเก็บไว้หมดเลยมาต่อนะครับเอ่อเอาขายได้ก่อนอ่ะเจ็ดสิบห้าคูณสิบห้าสีไม่มาสักที แล้วก็ไม่ walk ด้วยนะครับ ซี เอ็ม เนี่ยข้ามเลยนะข้ามเลยโอ้ทุกคนซองขายได้ไม่ได้ล่ำซำกับเขาเลยอ่ะเนี่ยดูดิโอ้โห ไม่ได้ล่ำซำกับเขาเลยครับอันนี้ถ้าถามว่าทำไงดีถ้าตัวซ้ำแบบเนี้ยถ้าอยากจะเก็บอ่ะก็สลับเลยเนี่ยสลับเอา untrade ไปแต่คือผมอ่ะอุ้ย ก็เช็คดูดีๆแล้วกันนะเช็คดูดีๆว่าเออมีตัวไหนแพงไหมเอา untrade มาเล่นก็ได้นะครับอย่างเงี้ยผมก็เก็บเข้าคลังไปขายแล้วก็เก็บไอตัวซ้ำเนี่ยเข้า storage เดี๋ยวผมได้ย่อยต่ออยู่แล้วเพราะว่าอืม เดี๋ยวมันก็คงมี เอส บี ซี ดีๆมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูซองให้ตอนนี้ซองที่มาเนี่ยก็เออเหมือนเหมือนเดิมนะไม่ได้ดีมากแต่ว่าพอดีมันมีซอง preview เนี่ยก็อย่าลืม preview กันมีคนได้ อาร์ ไน ได้เป้มาแล้วจากซองนี้เพราะฉะนั้น ก็ preview ทุกครั้งนะครับอ่า preview ทุกครั้งเสร็จแล้วสิ่งที่ทำได้ต่อไปก็คือ Pack for you จะมีแพ็คหนึ่ง coin นะครับก็สามารถจะไปเปิดกันได้ ของฟรีนะครับของฟรี ถ้าได้ walk ก็คือหวานนะแต่มันไม่ walk หรอก ไม่ไม่ไม่ walk หรอกอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปอ่านเม้นต์ในไลน์นะผมจะจะเสียเวลาซะเยอะนะครับโมเดลฝอยรางวัลไลเวลโอ้โหรางวัลทำไมมันเรือเกลือขนาดนี้หรือว่าฟันได้จะอยู่ตรงในตรงหนึ่งตรงนี้อ่ะเปิดการ์ดดำก่อนหมับเข้าให้ ไม่ walk เอส ที แทบอยากข้ามนะครับ โอ้โหผมจะผมเล่นตัวนี้กับน้องขวัญกับน้องคนอื่นบ่อยมากผมผมจำชื่อไม่ได้มามอสอะไรสักอย่างอ่ะมามอสเนี่ยผมเล่นมันบ่อยมากแต่ไม่ใช่อยากได้ครับโอ้โหการ์ดดำก็ห่วยเจ็ดสิบห้า สามสิบห้าเอาแลเมกาก่อนอันนี้ซองถือว่า ห้าหมื่นห้าพัน เปิดใบก็ใหม่วอล์กอีกนะครับ อิตาลี ซี บี ข้ามอย่างเดียว ท้อละท้อแท้ในจิตใจไม่ดีเลยดูดิโอ้โห เก็บไปตัวซ้ำก็ เราก็สลับดูหน่อยแล้วกันคือสลับเนี่ยผมก็ quick sell ตัว rate ต่ำๆไปแล้วก็ untrade เนี่ยไปไปเล่นนะครับส่วนไอ้พวกที่ซ้ำต่อเนี่ยผมเก็บเข้า storage ไปแต่มันก็ได้เงินเยอะนะภาคนี้มันได้เงินเยอะมากเลยอ่ะคือขนาดว่าผมเปิดได้ตัวไม่ดีเลยนะแต่ผมก็ยังได้เงินมาเป็นเป็นหลายหมื่นนะครับอ่ะไปเจ็ดสิบห้า สามสิบห้า walk ยังอ่ะ โอ้ยไม่ walk อีก ขอร้องล่ะทุกคน มันมันห่วยแตกขนาดนี้นะครับ โรเบิร์ตสันมาข้ามไม่รู้อะอุตส่าห์เก็บมาเพื่อฟันไดนี่ยังไม่ได้ไปดูพลังนักเตะเลยนะแต่ซองที่เปิดมามัน เรือเกลือดีจริงๆ ดูดิ โอ้โห ตัวที่ซ้ำก็ไม่มีเกินไม่มี walk อะผมเปิดไปอะทุกซองนะ รางวัล ดี สาม ทุกซองไม่ walk แล้ววันนี้นะ ผมเจอคนโพสต์ในกลุ่มเฟซ เออทุกคนครับผมเออเอารางวัล ดี สิบ มาให้ดูครับแอชลีย์โคลขายได้นะครับ Division สิบ บอกผมใช้สูตรครับ สูตรก็คือ D ต่ำยิ่งต่ำยิ่งได้ของดี ผมนึกในใจมันจะไปจริงได้ไง ผมเข้าไปดูแอชลีย์โคจบไปดูพลังนักเตะกัน ต่อนะแอนโตเนีย อันนี้คือที่ผมเปิดได้อ่าราคาอยู่ สองหมื่น กว่าโอ้เป็นมาดริดแบ็คขวานะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคลิกทีละตัวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยผมว่ามันมันก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะเนี่ยมีแค่นี้แหละ คนนี้แอนโตเนียซินวาโอ้ผมนึกว่าจะราคาย่อยกว่านี้นะแต่กลับราคาแพงกว่าที่คิดนะครับ ก็น่าจะมีการเอาไปใช้เล่นแล้วเรอัลมาดริดหญิงก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรใช่ไหมความอึดได้ stamina ได้ ส่วนสูงสำหรับแบ็กก็ไม่ได้แย่ห้าฟุตเจ็ดอ๋อ low meta low wing back เนี่ยเป็น low meta อยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเค เข้าใจได้ เราใส่สมองเข้าไปหรือ shadow ก็ได้ทีมชาติลิงก์ไม่ยากมาดริดด้วย เอาง่ายๆผมว่าน่าจะเก่งกว่าคาบาฮาวอ่ะใช่ไหมแล้วก็ต่อไปครับวอลที่วอลตี้เป็น ซี ดี เอ็ม หญิงสวิตเซอร์แลนด์อาร์เซนอลเท้าสี่ skill สี่ความอึดใช้ได้เลย role ก็อาจจะไม่ meta มาก แต่ว่าถือว่าพลังดีใส่สมอหรือ shadow ก็ได้เมียเดมาโอ้เท้าสี่ skill สี่เท้าขวาฮอลแลนด์กองหน้า ราคาดี role เล่นได้หมดเลย false nine หรือ Advanced Striker meta ได้อยู่ น่าจะไปเล่น false nine กันนะเนี่ย ถ้าส่งอย่างนี้ ใส่ hunter ยิงดี จ่ายสั้นดี ความอึดสูงเนี่ยเล่นได้ playstyle ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็เล่นได้ แต่ผมว่าแพงไปนิดนึงต่อไปกุสโตของเชลซีเออไอ้มีส่งรางวัล FUT Champ มาเปิดหลังอัปเดตใช่ไหมดีเลย จะได้ให้คนดูที่ดูอยู่ได้ดูรางวัล FUT Champ ได้เดี๋ยวแต่ในคลิปไม่มีนะ แต่ใครที่ดูไลฟ์เดี๋ยวไปดูรางวัล FUT Champ ของน้องอาร์มกัน พี่ให้เปิดของน้องอาร์มวันนี้พี่ไปพากย์แข่งแล้วพี่ไม่มีแรงเล่นเลยวิงแบ็ก attacking wing back โอ้โหกุสโตมันบวก stamina แปดเลยอะเท้าสาม skill สามก็ปกติของแบ็กนะ แต่ว่ามันมี low wing back ไง role มัน meta อยู่กุสโตมีวิ่ง มีอึด มี relentless ก็ไม่หมดละ แรงไม่มีวันหมดละ defense แปดเอ็ดเก่งแล้ววะอ่ะก็แบ็ก top top พรีเมียร์ลีกอะแบ็กขวาประเด็นคือเชลซีกำลังฟอร์มดีแล้วอัพได้อีกคือเชลซีไปเล่นถ้วยเนี้ยมีโอกาสตบเขาได้หมด เพราะฉะนั้นพี่ว่ามันน่าจะบวกอีก จอแดนเฮนเดอร์สันราคาถูกกว่านักเตะหญิงอีก เพราะว่าพี่ครับพี่วิ่งเจ็ดสี่ขอร้องละเท้าก็กากเจอหลาดสองครับเฮนเดอร์สันอันนี้โอ้โหวิ่งช้าคือพลังเกมรับมันจะอึดโอ้ความอึดก็ไม่ได้เยอะมากอีก แต่ไม่เป็นไรมันมี play style อึดไหมไม่มีอีกโอ้ตัวย่อยครับเฮนเดอร์สันตัวนี้ใส่ shadow ก็ไม่ช่วยอะไรฮาคิมซีเอ็กเท้าห้าเอ้ยเท้าสาม skill skill ห้าดาว พอเล่นได้นะ ปีกขวา meta ตัดเข้าในอยู่ ความอึดอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามีปั่นมีไซก้อยมี เล่นริมเส้นดีอ่ะ แต่ผมว่ามันมันช้าไปนิดนึง ลิงก์ยากด้วย ก็ผมก็ตามราคา ราคาย่อยซูบิเมนดี้นี่ อันนี้คือตอนแรกมีข่าวจะมาหงก็แอบติดตามอยู่ แต่ว่าถ้าไม่ได้มาแล้ว defense โอ้โห defense บวกเยอะนะ คือลาลิก้าถ้าหืมอ๋อ โลมันห่วยนะเท้าดีนะ แต่โลห่วย ความอึดก็จริงๆก็ใช้ได้อะแต่ว่าโลมันห่วย มันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใส่ shadow ไปก็โอเคนะ แต่แต่โลมันห่วย playstyle ห่วย กานาโชเท้าสี่ skill สี่อันแน่ ก็แปลว่า boost ตัวแมนยูครับ เพราะว่า skill move ปกติ สาม กานาโช skill move skill move สี่แล้วแฟนแมนยูครับ กานาโชเก่งสุดๆเลยครับ ตัวต้นภาคตอนนี้ boost จาก เจ็ดเก้า เป็น แปดแปด เลย เลี้ยง compose บวก สิบสี่ อ่ะ เชดโดอ่ะถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูอ่ะ คุณได้กานาโชที่แจ่มๆไปละ อันนี้คือผมผมใส่ hunter นะ เพราะว่าวิ่งมันจะได้สวยไปเลย คือมันเลี้ยงใช้ได้ละอืม meta ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลย โล meta หมดเลย playstyle ก็มีจรวดอันนึงก็ใช้ได้อะผมว่ามันเพิ่ม skill move มาก็หนึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นนะสำหรับกานาโชนะเปาโรดิบาร่า ภาคนี้ skill ห้าดาวด้วย boost วิ่งแหว่งมาให้ stamina ให้ ก็บอกแล้วว่าโลมีคนนิยมเล่น false nine เยอะ ซึ่งดีบาร่ามันเล่น false nine ได้ แล้วมีจับบอลทอง มี skill ยิงครบหมดเลย แค่ไม่มี skill วิ่งแต่มันเร็วกว่ากรีซมันไง เพราะฉะนั้นราคาก็ถามว่าแพงขึ้นใช่ แต่ไม่ควรแพงขนาดนี้ถ้าถามผมนะ ใส่ก็อืมใส่ hunter นี่แหละ เอาเร็วไว้ก่อนนะครับกอนซาโล อินาซิโออันนี้เป็น ซี บี ที่เร็วดี แต่ด้วยความที่ลิงยากแล้วก็ไม่ได้มี role defender ที่มัน meta อะไร ที่สำคัญคืออืมเราไม่รู้ เอ ไอ มันอะมันมันมาจากการ์ดธรรมดาเลยแต่คือวิ่งเร็วนะ ก็ถ้าอัพอีกสักหน่อยว่าน่าจะเก่งเพราะว่ามันอัพเป็น แปดหก ได้เออจิมิเนสอันนี้แจกฟรีอ่าเท้าสี่ skill สาม ตัวแจกฟรีเราก็ไม่รู้ เอ ไอ อ่ะทุกคนก็ทำเก็บไว้ไม่เสียหายมันฟรี อัพอีกหน่อยก็น่าจะพอเล่นได้แต่ผมว่ามันไม่ดีเลสเมลูอันนี้ ซี ดี เอ็ม ก็สมดุลสูง เพิ่มวิ่ง สิบแปด เนี่ย คือถ้าเฮนเดอร์สันเพิ่มวิ่งแบบเนี้ยอาจจะน่าเล่นหน่อยอันนี้มาเป็นเลสเมลูก็ใส่ shadow ก็เร็วดีคือถ้าเป็นลีกเอิงอ่ะมันก็เล่นได้ครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันถูกดีนะ ราคาไม่แพง บาโรกันอันนี้อยู่อ่าโมนาโก แต่ว่าโหเป็นกองหน้าที่วิ่งเร็วดีนะเนี่ย ราคาเลยแพงขึ้นนิดนึงเท้าสี่คล้ายๆโอเพนด้าเลยทรง ทรงคล้ายๆโอเพนด้าเลย ถ้าจะเล่นใส่ hunter พอดีเดะเลยวิ่งอู้น่าจะเก่งนะผมว่าแข็งดีด้วยสำหรับคนไม่ skill เยอะครับ เล่นยิงวิ่งไถอย่างเดียวรอฟตัสชีกอันนี้เราเคยดู อีโวกันมาเขาโคตรดีเลยเนาะทีเนี้ยพอการ์ดมาแบบเนี้ยโอ้ย อี เอ แสบมาก คือตัว อี โว มันโหดไง ทีนี้มันมาเอานี้มาเกทับอะแล้วบวก status แบบเนี้ยขาดตลาดเลย เท้าสี่ skill สี่อยู่แล้ว status อย่างกับกุลิตเด็กน้อย stamina แปดสอง ก็ไม่เยอะมากนะ แต่ status อื่นอะโอ้โหโคตรดีเลยอะยิงก็ได้ Box to box ก็ได้ จ่ายก็ได้เท้าสี่แต่ผมอะไม่สนนะ เพราะผมมีกาเฟนแบก ถ้าใครทำกาเฟนแบกไปแล้วอะความอึดมันสู้กาเฟนแบกไม่ได้ แต่มันยิงคมกว่ากาเฟนแบก เราก็ชั่งน้ำหนักเอา แต่ผมอะโอเคกับกาเฟนแบกละ รับดีด้วยนะ รับทันทีรับดีกว่ากาเฟนแบก แต่ถ้าทำไว้แล้วผมไม่สนใจ จูเลียนบันอ่ะ ดู role ก่อน เท้าสี่ skill สี่ role เป็นโลโลโลเล่นยากอยู่ role เล่นยากราคาเลยไม่แพงมาก แม้จะมีติกิตาก้าทองก็ตาม แต่ดอร์ทมุนมันอัพได้ ถ้าใครเชียร์ดอร์ทมุนก็เก็บไว้ก่อน รอจะแข่งค่อยขายก็ได้ ใส่ hunter ได้อยู่มันอึดดี แต่ role มันเล่นยากซึ่งแต่จริงๆ เราไม่ต้องสนใจ role ก็จากที่ test กันมานะอาราโจอันนี้บวกวิ่งสองอ่ะ อันนี้บาซ่าตอนนี้ฟอร์มมันสะเดาอยู่ ฟอร์มบาซ่าสะเดาอยู่ก็อาราโจมีเอ่อ role meta เป็น defender แล้วก็มีบล็อกทองเอ่อขาดอย่างเดียวเลยคือ aerial แต่ เอ ไอ บอลพื้นต่างๆ ดีหมดเลย เอ ไอ เดิมๆก็ดี แท็กก็ดี มีบล็อกลูกมั่วด้วย ก็ใส่ shadow ก็คือลงล็อกไม่มีอะไรเกินเลย แถม strength ก็เยอะด้วย ผมว่าก็ถ้าถ้าได้ก็เอาอะและนี่ครับแบดลี่บาโคล่า skill สี่เท้าสี่ ปีกซ้ายขวา meta หมด แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู meta หมด Inside Forward มีวิ่งน้องกำลังไวโจไวไวไวจี๊ดอะตอนนี้คือใส่ hunter อีกแล้วนี่ต้นภาคใส่ hunter คมเร็วเร็ว max เลย เก้าสิบเก้า อึดก็ใครสาย speed boost อะน่าใช้อยู่ครับ นี่ไคฮาเวิร์ดจัด speed มาให้ตามคำขอ แฟนอาร์เซนอลก็น่าจะชอบจัดนะ เพราะว่าไคฮาเวิร์ดนี่สามารถเล่น role advanced forward roaming ได้ เล่นเป็น ซี เอ็ม ได้อย่างไม่น่าเชื่อเอาเดแต่มันไม่ได้ meta ซี เอ็ม มากหรอก แต่ว่าเล่นได้ เท้าสี่ skill สี่ไคฮาเวิร์ดเป็นพ่อหนุ่มตัวสูงนะ พักบอลดีมาก เพราะว่าสูงถึงหกฟุตสี่เลย แล้วก็โดดสูงตั้ง เก้าสิบสาม ดู play style กันมี aerial ด้วย ผมมองว่าเป็นกองหน้าพักบอลที่ดีมาก ๆ เลย ถ้าอาร์เซนอลพาไคฮาเวิร์ด up สักหน่อย ถ้ามี role ประเภทแบบว่า false nine อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าเล่นจัดอ่ะ ก็เป็นการลงทุนที่แฟนอาร์เซนอลก็ไปตัดสินใจกันเอาเอง มีจับบอล มีไซก้อย มีเลี้ยง มีชิป แล้วก็คือมี aerial นี่แหละ ที่มันแบบว่าด้วยส่วนสูงด้วยค่าพลังมันมันหม่งดีแน่ๆ ถ้าจะเล่นเป็นเอ่อ false nine engine ก็ได้ หรือว่าเอาเร็วก็ hunter วู้สวยเลยอ่ะไคฮาเวิร์ดอ่ะ ดูดิ เก้าสิบ หมดเลยแนวรุกอ่ะ นะ น่าเล่นอยู่นีโก้วิลเลียม ราคาแบบ อันนี้คือค่าทำ เอส บี ซี นะครับ อันนี้คือค่าทำ เอส บี ซี เดี๋ยวช่องแชทเดี๋ยวผมไปอ่านนะ รอแป๊บนึง ใกล้ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ เดี๋ยวผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ไปเปิดแพ็คเล่น นิโก้วิลเลียมเนี่ยห้าแสนมันเป็นราคาเผื่ออัพครับ ฟังก่อนนะ น้องโอ๊ตน้องอะไรที่กำลังจะทำแล้ว อุ้ยพี่มันทำไมมันต้องแพงขนาดนี้ คือจะซื้อก็แพง เอส บี ซี ก็แพง อันนี้มันมีเหตุผลอยู่ คือทุกคนลองนึกภาพดู ถ้ามันอัพได้ มันก็เลยเป็นราคาที่มันเผื่ออัพไป เออ มันเป็นการลงทุนอะกับเหมือนการแทงบอลอะคุณว่าเขาจะพาทีมชนะได้ไหมล่ะ ถ้ามันเกิดชนะแล้วเขายิงได้ครบโควต้า แล้วมันบวกสักหนึ่งหรือสอง มันก็การวิ่ง เก้าห้าเก้าหก มันก็จะโหด ถามว่าตอนนี้มันเก่งหรือยัง อื ใส่ marksman ก็โอ้โหก็ก็ดูโหดโหดดีแต่ยังไม่ขนาดนั้นมันหมายถึงว่ายังไม่คุ้มราคาขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าภาคนี้แจกเงินง่ายแจกตัวเยอะทุกคนก็อาจจะทำไหวคือถ้าหากว่าไปซื้อนิโก้ตัวเนี้ยมันเดี๋ยวผมเทียบให้ดูอืมมันมันจะบวกมาไม่เยอะหรอกอืมมันบวกมาไม่เยอะบวกน้อยเดียวราคาต่างกันหลายแสนถามว่าซื้อตัวทองมาเล่นดีไหมก็ดีกว่าถ้าไม่ระยะยาวถ้าเล่นยาวๆแล้วเชียร์บอลด้วยทำได้แต่ถ้าเล่นแบบเดี๋ยวเปลี่ยนทีมเดี๋ยวเปลี่ยนทีมซื้อตัวทองดีกว่าตัวทองดีกว่าอย่างที่คอมเมนต์บอกแล้วนี่ครับเวอร์จิ๋วฟันไดโอ้โห คือถ้าเขาเอาฟันไดมาบวกวิ่งแบบนี้ ก็จบละก็จบละเพราะว่าบวกวิ่งสามเป็นจุดอ่อนเดียวของฟันไดคือโคตรอยากได้อะโคตรอยากได้เลยโลก็แล้วลิเวอร์พูลก็กำลังฟอร์มใช้ได้ไงไม่ใช่ฟอร์มใช้ได้ฟอร์มดีเลยอะมันก็น่าจะอัพได้อีกเยอะอะมันไม่ใช่บวกวิ่งสามนะทุกคนดูดีๆแม่มบวกความแหว่งที่วิ่งเจ็ดโอ้ เป็นฟันไดที่ก้าวกระโดดมากอะผมว่าดูดิโอ้ยทุกคนผมก่อนผมมาอัดคลิปนี้ผมก็ไปเล่นเอาฟันไดไปโขกสองตุงให้ดูไปแล้วเตะมุมโขกโคตรโหดเลยอะแล้วมาวิ่งเร็วอีก นี่ผมดองซองมาเปิดหาฟันไดนะไม่มีกลิ่นแม้แต่ตัว RTTK โคตรเสียดายเลยเก่งครับทุกคนไม่มีอะไรต้องคอมเมนต์ครับแฮร์รี่เคนเท้าสี่เหมือนเดิมแต่ว่าอะไรอ๋อบวกวิ่งสิบห้าอ่ะ อี เอ ก็เห็นใจแฮร์รี่เคนครับบวกวิ่งให้เยอะเลยมีปั่นทองภาคนี้คือ status เนี่ยมันบวกหนึ่งแต่ว่า อี เอ จัดวิ่งให้สิบ สิบห้าแฮร์รี่เคนก็เต่าอยู่ดีอะแต่เต่าน้อยลงหน่อยคือถ้าใครชอบอะก็พอเล่นได้แล้วแต่ก็ยังไม่ดีมากหรอกแต่ก็อืม ก็ยังไม่ดีมากแหละแต่ก็ก็ใส่ engine ก็มันก็ยังช้าแต่มันก็คือมันโดน nerf เท้าไงผมก็เลยว่ามันไม่ถึงล้านหรอกราคาแพงไปมีปั่นทองก็จริงอ่ะมันวิ่งไม่ไปเลยอ่ะรามินยามาลสองแสนใบนี้เท้ามันเหมือนเดิมคนกด dislike บานนะปีกขวา meta หมดทั้งทั้งสูงทั้งต่ำเอ่อ playstyle เนี่ยธรรมดาแต่เพิ่ม status เยอะดีถ้าเทียบกับตัวทองที่บางคนชอบเนี่ยมันวิ่งเร็วละแต่ถามว่าวิ่งแปดแปดที่พี่เห็นเนี่ยมันมันคุ้มค่า สองแสนแล้วหรือยังเนี่ยส่วนตัวถ้า stamina แค่หกห้านะถ้าผมเลือกอะเลือกเดมเบเล่อืมถ้าผมเลือกเลือกเดมเบเล่แต่มันแล้วแต่ความชอบอะช่วงนี้มันสเปน fever เนี่ยคนอยากจะเล่นยาเมาแบบนิโก้ก็เอาเลยตามสะดวกคือสำหรับผมนะ compose เจ็ดสิบ stamina หกห้าผมไปเล่นเดมเบเล่ดีกว่าถ้าถ้าผมจะเล่นนะแล้วก็เบื่อก็ขายทิ้งนะครับ meta เหมือนกันมี playstyle มี low ทองด้วย low บวกบวกด้วยก็อันนี้คือแล้วแต่นะครับแต่ผมอะไม่ทำนะทุกคนส่วนเบนก็อดเฟลเนี่ยนี่สามหมื่นเองก็ทำได้เนี่ยคุณเอาไปลิงก์กับเอ่อล็อกตัชชีก็ได้ถ้าคุณเปิดได้ใช่ไหมคือมันโอเคอะ status มันยังไม่เยอะแต่มันก็เผื่ออัพแล้วมันก็เผื่อแบบคนงบน้อยแต่มีตัวซ้ำเยอะอยากได้กองหลังวิ่งเร็วๆหน่อยมันก็เอาไปเล่นก่อนต้นภาคได้มันก็ราคาไม่ได้แพงมากมีเอ่อมี low meta ด้วยใช่ไหมก็ถือว่าถูไถนะราคาประมาณนี้เดี๋ยวผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ไปเปิดแพ็ครางวัลฟุตก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ